ครับมาดูนะครับ ต้นอินทผลัม พันธุ์บาฮีนะครับเนื้อเยื่อ แลบ DPD นะครับ ซึ่งวันนี้จะมาใส่ปุ๋ย เพื่อ เตรียมรับผลผลิตนะครับในปี 64 ต้นทางนี้นี่นะครับยังไม่มีผลผลิตนะครับปีที่แล้วนะครับ ยังไม่ออกเลยนะครับสักต้นนะครับ มันออกฝั่งนู้นนะครับฝั่งนู้นถึงปลูก ก่อนกัน3 เดือนนะครับ ก็มีต้นนี้ออกจันเดียวนะครับต้นนี้ หลังจากเก็บผลผลิตไปแล้วก็ มีหน่อนะครับ ออกมา รอบต้นเลยนะครับ ประมาณ5 หน่อนะครับ อันนี้ระบบน้ำก็จะวางเป็น PE นะท่อ PE วันนี้จะต้อง จัดการนะครับทำโคน นะให้เรียบร้อยก่อนนะครับเดี๋ยวค่อย จัดการ วางท่อใหม่นะครับ ช่วงนี้เราก็จะเอาท่อออกก่อนนะครับ เพื่อสะดวกกับการทำงานนะครับ ครับปุ๋ยวันนี้ก็จะใส่สูตร 13 13 21 นะครับ ที่หาซื้อได้แถวนี้นะครับ สามเหลี่ยมวงกลมครับ ถ้าช่วงเดือนธันวาก็จะใส่สูตรอีกสูตรหนึ่งนะครับคือ 8 24 24 นะครับ อุปกรณ์นะครับวันนี้ ก็มี เครื่องตัดหญ้าสะพายนะครับแล้วก็ ใบตัวนี้เขาเรียกว่า ใบถางหญ้านะครับสั่งจาก Lazada มา ราคา100 กว่าบาทนะครับ มาดูครับว่ามันจะใช้งานได้ไหมครับมาชมกันครับ ครับการใส่ปุ๋ยนะครับวันนี้ผมจะใส่แค่ กิโลครึ่งนะครับเนื่องจากต้นของผมยังไม่โตเท่าไหร่นะครับ ต้นโตกว่านี้ก็ใส่ต้นละ2 กิโลก็ได้ครับ โรยรอบนอกๆให้เยอะหน่อยครับ ระบบรากของอินทผลัมก็จะยาวมาถึงนี่แหละครับ ครับต่อไปก็เป็นการตัดแต่งน้ำนะครับ เราเอาน้ำออก ช่วยทำให้ต้น โตเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ไม่เป็นอุปสรรคนะครับเวลาเราเข้ามาดู ตรวจดูด้วงดู แมลงต่างๆนะครับ อันนี้ก็ ทางใบที่ยังเขียวอยู่นะครับก็ไม่ต้องตัดทิ้งนะครับ เลือกตัดเฉพาะที่มันเหลืองแล้วนะครับ ใบล่างๆเดี๋ยวก็จะขาดใบ ที่จะใช้สังเคราะห์แสงนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับใครถนัดนะครับจะตัดแบบไหนผมถนัดที่จะ ตัดขึ้นแบบนี้นะครับ ตัดจากโคนขึ้นมา ถึงปลาย ของทางใบนะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าเราไปทำก่อนนี่ก็อาจจะ ช่วงที่เราเก็บหญ้าออก อาจจะไปโดนน้ำ ได้นะครับน้ำตำได้นะครับ ทำทีหลังไม่เป็นไรนะครับ ครับ ก็เรียบร้อยนะครับ นี่ก็ใส่ปุ๋ย ครบทุกต้นแล้วนะครับ ครับสำหรับช่วงต่อไปก็จะเป็นช่วงเดือนธันวาคมนะครับก็จะใส่สูตร8 24 24นะครับ อีกประมาณต้นละ2กิโลกรัมนะครับ เพื่อกระตุ้นการเร่งดอกออกผลนะครับ ครับสุดท้ายก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม ช่องบ้านสวนปลายน้ำนะครับยังไงช่วยกด ไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ได้ทำคลิป ต่อไปนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ